ก็ขอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เกาะไพศาล Channel นะครับ ก็ตื่นมาเวลาประมาณ วันนี้ตื่นเร็วไปหน่อยครับ เหมือนกับเป็นวันพระที่ไร ชอบตื่นเร็วทุกทีครับ
Okay.
นะครับ ขออรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้ เหมือนมีใครเอาบัว มาติด ก็จะติด นะครับ นะครับ ให้ดูปลาแบบชัดๆเลยครับ ปลาส่วนมากจะชอบอยู่ใต้กระชังเนี่ยนะครับ มันไปไม่ไปอยู่ที่อื่นนะครับ ปลาชอบอยู่ใต้กระชัง เพราะว่ามันจะเป็นที่หลบซ่อนได้ดีนะครับ ต่อไปก็จะให้ นอกกระชังบ้างครับ ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน ปลา บางทีเขาก็มีแบ่งเขต หากินเหมือนกันนะครับ อยู่คนละโซนกันนะครับ นี่ครับ ไม่รู้กล้องเห็นชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปลานิลกับปลาดุกครับ กินด้วยกัน นะครับ ปลาดุกก็เริ่มจะตัวใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมจะต้องไป รดน้ำ ผักนะครับโดยการใช้ปุ๋ยชีวภาพ หรือว่าปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับปุ๋ย ที่เป็นขวดน้ำนะครับ เราตัดภาพไปชมที่นั่นเลยนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ หลังจากที่ให้อาหารปลาเสร็จนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึง วันที่ผมจะต้อง เอ่อ เติมน้ำ จุลินทรีย์หรือว่าน้ำหมักชีวภาพนะครับ ให้กับ พืชผล สวนครัว ต่างๆนะครับ ที่ มีคำแนะนำมาว่า ให้ใส่ประมาณ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำหมัก น้ำหมักคือเป็นอาหารเสริม นะครับอาหารเสริม นะครับ จะต้อง ใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยที่ กระตุ้น ตุ้นอาหารที่มี ศักยภาพที่แรงนะครับ เราก็ต้องใช้เวลาในการ ให้ อาหารบำรุงทางใบนี่ครับ หลายวันพอสมควรนะครับกว่าจะได้ มาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้มือถ่ายผม ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็เลย ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กลิ่นเนี่ยได้ที่เลยครับ กลิ่นแรงมากครับ ครับ ก็หลักการก็ให้ง่ายๆนะครับ ก็คือ พอผสมได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้อง เขย่าเขย่าให้มันส่วนผสมมันโอเคหน่อย นะครับ เน้นที่มะละกออยู่ครับตัวนี้ครับ มะละกอเขาให้พืชผล เขาให้ผลผลิตทางลูกนะครับ ก็เลยต้องเน้น เน้น เน้นการเจริญเติบโต นะครับ นี่คือมะละกอนะครับ มะละกอ แต่ต่อไปก็ชะอม นะครับ ชะอม คือผมลืม ลืมซื้อกระป๋องสเปรย์มาฉีดนะครับ ลืมซื้อ ต้นนี้เมื่อก่อนเกือบจะไม่รอดนะครับ พอได้อ่า น้ำหมักชีวภาพนี้ก็ รู้สึกว่าตื่นตัวมาอีกครั้งหนึ่งครับ ฟื้นคืนชีพครับ เกือบจะไม่รอดครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วันพระ ได้ยินเสียงเอ่อ ระนาดปีพาทมาจากทางวัดนะครับ ต้นนี้ก็อาการก็แย่มากครับ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดครับ ก็ต้อง ใช้วิธีนี้ดูนะครับ ระเบิดราก ระเบิดรากถอนโคน เอ่ออันนี้น่าจะรอดนะครับน่าจะรอด เพราะว่าเห็นโผล่ โผล่ โผล่มาจากจากทางลำต้นนะครับ นี่ครับ จากทางลำต้น น่าจะรอดครับน่าจะรอด ครับ หมดแล้วก็ต้องผสมอีกนะครับ ผสมไปเรื่อยๆครับ หมดจากนี้ก็ไป ฉีด ให้มะนาวต่อครับ ทำทุกขั้นตอนครับ นะครับ น้ำหมักมีน้อยครับ ใช้สอยต้องประหยัดหน่อยครับ ต้องกรอกน้ำแบบนี้ครับเพราะว่าอีกมือจับกล้องอยู่ครับ อีกมือจับกล้องอยู่ ครับเหลืออีก เหลืออีกสามต้นครับเหลืออีกสามต้น เดี๋ยวเราจะต้องไปที่มะนาวต่อนะครับ ต้นนี้ก็อุดมสมบูรณ์แล้วครับต้นนี้กับต้นนี้ครับ มีอุดมสมบูรณ์อยู่สามต้นครับ ส่วนอีกสามต้นก็รอดูผลครับรอดู ครับมีต้นนี้ครับ เราต้องเร่งระเบิดรากเขาครับ นะครับ ก็ จะรออีกประมาณสัก อีกสักเดือนหนึ่งนะครับได้เก็บใบ ครับอีกสักเดือนหนึ่งได้เก็บใบเอาไป จิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไป เจียวไข่นะครับ เราติดตามชม ตอนต่อไป นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นที่มะนาวมั่ง นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ผสมอีกครับ ผสมอีกนิดหน่อย ผสมอีกนิดหน่อย ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องเอามาผสมกับน้ำเปล่าเดี๋ยวเราไปตัดชมที่ต้นมะนาวนะครับ ครับมาชมกันต่อนะครับ นี่คือมะนาวพันธุ์ รำไผ่ นะครับ รำไผ่รำพึงอะไรประมาณนี้แหละ มันมีชื่อเรียกอยู่ครับ นี่ครับ ก็ต้องเร่งการเจริญเติบโตแบบนี้เลยครับ นะครับ มาดูอีกสองต้นข้างล่างนะครับ พื้นที่ปลูกอาจจะอยู่ ไม่ใกล้กันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้มีทั้งปุ๋ยโคก ขี้วัวขี้ควาย แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ สังเกตได้ว่าเขาเริ่ม เริ่มเจริญเติบโตเลยครับนะครับดูจาก ไม้ที่ปัก เกือบจะสูง เท่ากันแล้วครับ อีกนิดหนึ่งครับ อีกนิดหนึ่ง ครับ นะครับ ให้เราต้องให้สุดครับให้สุด ให้สุด สำหรับคลิปนี้ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากให้ชมบรรยากาศการใช้ชีวิต ดูแล สัตว์ เลี้ยง ในบ่อปลากับ การรดน้ำผักแค่เพียงเท่านี้นะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ